สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Khemmika Sapsaart วันนี้จะมานำเสนอรายวิชา SU 102 ศิลปกรสร้างสรรค์ กลุ่มการเรียน 2406 หัวข้อกิจกรรม สุขภาพและกีฬา โครงการแอโรบิกเพื่อสุขภาพ What จัดกิจกรรมเต้นแอโรบิก เสริมสุขภาพการออกกำลังกายทำให้กับนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรในมหาวิทยาลัย Why ทำไม เสริมสร้างสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สร้างนิสัยการรักออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคอ้วน Who ใคร นักศึกษา อาจารย์ ประชาชนทั่วไป นักกีฬาต่างๆ Where ที่ไหน บริเวณสนามกีฬาและเส้นทางรอบมหาลัย รวมระยะเวลา 30 นาที When เมื่อไหร่ ช่วงเวลาเลิกเรียนหรือเลิกงาน 5 โมงถึง 6 โมง How อย่างไร เปิดรับสมัคร จัดเตรียมสถานที่เพื่อการเต้นแอโรบิก โดยมีนักศึกษาวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นผู้นำอบอุ่นร่างกาย เริ่มการเต้นแอโรบิก เมื่อจบการเต้นจะมีการประเมินสุขภาพ เช่น การวัดชีพจร ขอบคุณค่ะ